สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับช่องก้อย NT Channel วันนี้นะคะเราก็จะมาทำกับข้าวให้ทุกคนดูกันนะคะ แล้วก็เราก็จะมาเปิดตัวกระทะพันปีให้ทุกคนดูด้วยนะคะ ก็เราก็จะมาให้ดูว่ารูปร่างลักษณะมันเป็นยังไง ซึ่งไม่สามารถหาซื้อได้จากที่ไหนได้เลยนะคะ แล้วก็แค่กระทะที่นี่ที่เดียว แล้วก็กระทะตัวนี้ตัวเดียว ในโลกนะคะ
ถ้าเกิดถ้ามีใครอยากซื้อจะขายไหม
ขาย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น เพราะว่าไม่มีใครอยากซื้อหรอดูจากลักษณะแล้วไปกันเลย
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็จะทำการเปิดตัวกันนะคะ ที่มีอันเดียวในโลกนะคะ กระทะพันปี อยู่มาหลายปีแล้วนะคะ อยู่หลายปีแล้วพันปีแล้วไม่สามารถหาซื้อได้จากที่ไหน เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาทำกับข้าวโดยการที่ใช้กระทะตัวนี้นะคะในการทำ ก่อนอื่นเลยจะต้อง ทำการก่อไฟก่อนนะ โอ้เหรอแล้วไม่
เราจะถ่ายแค่นี้นะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำการก่อไฟกัน
คือไปเลยไปเรื่อย
เฮ้ย
จูเบอร์เอ่ยนะ นี้เราก็ทำการตั้งกระทะกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กระทะพันปี มาดูกันว่ากระทะพันปีน่ะ เราจะ ทำอาหารออกมาได้อร่อยขนาดไหน ก็ขึ้นที่กระทะ <laughs> ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่คนนะคะ มันขึ้นอยู่ที่กระทะ วิลลี่ แห้งแล้ว
แล้ว
โอ้ดูช้อน ช้อนพันปี อะไรทุกอย่างคือพันปีนะคะทุกคน จะรอดหรือจะร่วงขึ้นอยู่ที่กระทะแล้วก็ช้อนพันปีกระทะพันปี ก็น้อยยอบาลามะ ไข่ อาหารที่เราจะมาทำวันนี้ก็คือไข่ดาว จะทอดเป็นหรือเปล่า เว้ย พูดแล้ว อาจจะมีเสียงดังบ้างเพราะว่าข้างล่างมีคนทำสร้างบ้านแล้วก็ข้างบนมีคน รื้อบ้าน สถานที่ไม่สะดวกไม่อำนวยเลยวันนี้ เพิ่งหายจากการเป็นหวัดแล้วก็ยังไม่หายแบบสนิทก็ยังเป็นอยู่ บาแหละมากก็ ช้อนพันปีใครสนใจก็สามารถ <laughs> มาได้ โอ้ย โอ้ยจริงๆจริงบ้าเลย น่าเต๋อ บ้าบ้าบ้ากูรู้
นี่ไปดู
บ้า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  ด้วย เฮ้ย ไข่ดาวจะเก็บ แยกไข่ดาวละเอียด เอ้ย โอ้ย นี่ มาเรียกกันดัน ฮะ
อืม
โอ้ย
ได้
ฮะ ก็กับบ้านแชร์จีอีให้มาละดิ
就是不看。
ก็ มันไหลแล้ว
เออแล้ว ไม่น่าทานแล้วเนี่ย
ไข่ดาวอันนี้
มันไม่น่าหน้าตามันไม่น่าทานแล้ว
ลูกแรกแค่ ฟองแรกแค่สอง มาดู ฟองต่อไป มามิวคือ เอ๊ะ นี่ มัวอีตาเธอมาแล้วดิ
มีแรงปะเนี่ย
โอ้ยสาลาพลอยอ่ะ แกฉันดีคือ โอ้ขอด้วย
อืม
ลูกที่สองมาแล้ว
มีเดียมแรม
มาดูกันว่าลูกนี้จะเป็นยังไงหรือไม่ แต่มานาพันปีก็ลดแดเหรอจานช้อนกระทะพันปี
แม้แต่การก่อไฟก็ยังตำนาน
เออ ก่อไฟในตำนาน เอ๊ะ โมนะตาเจ็ดด้วยเลย
อืม
นี่ ใครคุยอ่ะ พูดไปเรื่อยเออ แม่เจ๊เจ๊นี่ อาเบอร์ตาลี แกคุย
ถ้าตรงที่เกิดเนี่ย
แกละบ้า
จะลอยกระทะไหมเนี่ย
ตอนนี้ว่าจะบุกหมามีแบบตา ว่าวิลมี อามีเราอย่า แน่ โอ้ มีอัวคือ อ๋อเดินดูเหรอดิมีอะไรตัวตายเอาไปเย ลูกที่สอง ผ่านไปแล้ว โอ
เย้
โอ้ เราจะยกกระทะพันปีลงมาเลยนะคะ ก็ดูกระทะพันปี แมวก็กิน คนก็กิน กินได้หมด กระทะพันปี มันอร่อยแหละ แมวถึงได้ชอบอ่ะดู แมวถึงได้ แมวแมวแมว ถ้าไม่อร่อยเนี่ย คือแมวไม่กินนะคะ อันนี้ก็น่าจะอร่อยแหละฝีมือเราแล้วอะระดับนี้แล้ว ไม่อร่อยไม่ได้แล้วแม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 ว โอเคค่ะตอนนี้นะคะ เราก็ได้ทำการ ทอดไข่กันเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูหน้าตามัน โอ้ หน้าตามานะคะ ก็อาจจะดูอัปลักษณ์ไปนิดนึงแต่ว่ามันก็ อร่อยกินได้กินได้กินได้ ก็บอกแล้วว่าเป็นคนที่ทอดไข่เราไม่เป็นเลย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่นี้แหละเปิดตัวกระทะพันปีเป็นยังไงกันบ้างกระทะพันปี หน้าตามันอาจจะดูอัปลักษณ์แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็สามารถใช้งานได้เป็นปกตินะคะ <laughs> ถ้าไม่มีที่ยกแล้วก็ บิดเบี้ยวแค่นั้นแหละ อย่างอื่นใช้งานได้ปกติ ช้อนก็พันปีดูให้ดูก็ ช้อนก็พันปี จานก็พันปีนะคะ <laughs> คือพันปีหมดเลย ทุกอย่างในบ้าน พันปีตั้งแต่แม่ยังไม่เกิด ก็มีแล้วเขาก็ผลิตมาแล้ว แล้วก็ไปซื้อ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้แบบ เวลาลงคลิปอ่ะจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะบ๊ายบายไปละ